เรื่องสั้น เงาลับในบ้านเงียบ เสียงเครื่องช่วยหายใจดังฝืดฟาดอยู่ในห้องนอนใหญ่ของบ้านหลังเก่า ทุกคืนที่มานานหลายเดือน อรทัยต้องนั่งเฝ้าสามีที่ป่วยหนักบนเตียง ร่างกายของเขาซูบผอม ดวงตาเหลือเพียงเงา แทบไม่เอื้อนเอ่ยคำใด นอกจากเสียงไอแผ่วๆ ที่แทงลึกเข้ามาในหัวใจ เธอเหนื่อยล้าแต่ก็ไม่กล้าบ่น ความรักผูกพันกับคนตรงหน้าคือสิ่งที่มัดเธอให้อยู่ตรงนี้ ทว่าในขณะเดียวกัน ความเหงาและความอ้างว้างก็เริ่มกัดกินหัวใจอย่างเงียบเชียบ คนที่คอยช่วยเธอมากที่สุดกลับไม่ใช่พี่น้องหรือเพื่อนฝูง แต่คือวิชัย พ่อสามี ชายวัยหกสิบต้นๆ ที่ภายนอกดูเข้มงวด แต่ในแววตากลับซ่อนความอบอุ่นไว้เสมอ ทุกค่ำคืนที่เขานำยานำผ้ามาเปลี่ยน หรือเพียงแค่นั่งข้างๆให้กำลังใจทำให้เธอรู้สึกว่าตนเองไม่ได้เผชิญความทรมานนี้เพียงลำพัง คืนหนึ่ง ขณะฝนตกหนัก ไฟในบ้านดับลงไปชั่วขณะ อรทัยตกใจ รีบลุกมาหาสามี เสียงประตูถูกเปิด วิชัยเข้ามาถือไฟฉาย ไม่เป็นไรนะ เขาพูดเสียงต่ำ แววตาแน่วแน่ที่ทอดมา มีบางสิ่งสะกดเธอไว้ ในความมืดที่มีเพียงแสงไฟบูบวาบ เธอเผลอพิงลงกับแขนเขาโดยไม่รู้ตัว และครั้งแรกที่สัมผัสถึงไออุ่นจากร่างกายที่ไม่ควรพิง ความรู้สึกแปลกประหลาดก็แล่นเข้ามา ทั้งปลอดภัย ทั้งหวั่นไหว คืนนั้นเมื่อไฟฟ้ากลับมา อรทัยเห็นวิชัยนั่งนิ่งอยู่ตรงข้างเตียง แววตาเขาเหมือนจะพูดสิ่งที่ไม่ควรพูดออกมา แต่สุดท้ายก็เงียบหายไปในอากาศ หลายสัปดาห์ผ่านไป เงียบสงัดของบ้านกลับทำให้ทั้งสองยิ่งใกล้กันโดยไม่รู้ตัว วิชัยมักมาช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ลูกชาย แต่บางครั้ง อรทัยก็เป็นคนช่วยเขาเช็ดตัวให้เหมือนกัน ช่วงเวลาเพียงไม่กี่วินาที ที่มือของทั้งคู่แตะกัน บางครั้งก็นานพอที่จะทำให้หัวใจสั่นวูบ คืนหนึ่ง อรทัยนั่งร้องไห้เงียบๆข้างเตียง เสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้นเมื่อความเหนื่อยล้าถาโถม เธอไม่รู้ว่าเขาเข้ามาตอนไหน รู้เพียงว่าแผ่นอกแข็งแรงนั้นโอบเธอไว้แน่น เธอไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกนะ เขากระซิบ เพียงประโยคนั้น เธอก็เหมือนน้ำตาทะลักออกมาหมดสิ้น และเมื่อเงยหน้าขึ้นมาใกล้ สายตาทั้งคู่ก็เจอกัน ไม่มีคำพูด ไม่มีเหตุผล ริมฝีปากทั้งสองแตะกันเบาๆอย่างที่ไม่ควรเกิดขึ้น แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว กลับไม่อาจหยุดยั้งได้ จากคืนนั้น โลกของพวกเขาเปลี่ยนไป ในตอนกลางวัน อรไทยก็ยังคงเป็นภรรยาที่ซื่อสัตย์คอยดูแลสามีอย่างไม่บกพร่อง ส่วนวิชัยก็ยังเป็นพ่อที่นั่งข้างลูกชายด้วยใบหน้าสงบ แต่ในยามค่ำคืน เมื่อทุกอย่างเงียบสงัด เงาสองร่างกลับเคลื่อนไหวในห้องเล็กอีกฝั่งของบ้าน ทุกการสัมผัสคือความอบอุ่นที่ทั้งคู่ขาดหาย ทุกการโอบกอดคือการหลบหนีจากความทุกข์ทรมาน ทุกครั้งที่สบตาต่างรู้ว่ามันผิด แต่ก็ไม่มีใครถอย อรไทยมักถามเบาๆ เราจะหยุดได้จริงๆหรอ วิชัยเพียงเงียบแล้วกอดเธอให้แน่นกว่าเดิม เวลาผ่านไปเป็นเดือนๆ สามีก็ยังคงนอนป่วยไม่รู้สึกตัว ความลับดำเนินต่อไปเหมือนเงาที่เกาะติดบ้านหลังนี้ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครสงสัย ทุกคนยังเห็นภาพพ่อตากับลูกสะใภ้ช่วยกันดูแลคนป่วยด้วยความเข้มแข็ง แต่ในเงามืดซ่อนอยู่คือความสัมพันธ์ที่ทั้งหวาน ทั้งขม ทั้งเจ็บปวดและเร่าร้อนเกินกว่าจะตัดขาด ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น นอกจากพวกเขาทั้งสองที่ยังติดบ่วงนี้ไปตลอดกาล